สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาเที่ยวถ่ายรูปแบบเที่ยวเมืองไทยยังไงให้เหมือนไปเมืองนอก กันที่วัดโฝกวงซันที่คูบอนกับกล้อง Lumix G100 กัน อ่าเราจะพามาดูที่จุดแรกกันหลังจากที่เราจอดรถเสร็จ เราเจอจุดนี้เลยนี่จุดด้านหลังของเรานี่
อ่าก็สึก
เป็นประตูวัด
เอ่อมุมมุมสวยนะมุมแรกเลย
มุมมหาชนเลย
อ่า
สวยมากมุมนี้เหมือนไต้หวันเลย
อ่าฮะซึ่งมุมนี้เนี่ยมันค่อนข้างกว้างเนาะถ้าเกิดใครถ่ายก็แนะนำให้ใช้เลนส์วายไม่ว่าใช้กล้องยี่ห้อไหนก็เป็นเลนส์วายจะดีกว่า ถ้าเป็นมือถือถ้ามีเลนส์วายก็จะได้เปรียบหน่อยได้ภาพที่สวย ส่วนเราใช้กล้อง Lumix G ร้อยแล้วก็ใช้คู่กับเลนส์ แปดขีดสิบแปด พานาไลกาเนาะภาพที่ได้ก็เลยแบบจะครอบคลุมทั้งหมดเลยเวลาถ่าย
ถ้าเกิดไม่กว้างพอมันจะเก็บไม่หมดเนาะ
อ่าโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ หลังที่เราเราถ่ายรูปประตูด้านหน้าเนาะเราก็เดินมาเข้าข้างในปุ๊บเราจะเจอจุดที่สองเลย เป็นจุดไฮไลท์เลย เป็นจุดลานกว้าง มุมนี้เลย
อือฮึ
แล้วก็
อ่าฮะ
คือมันสะท้อนกับกระเบื้องอะ
อ่าฮะ
ด้านล่าง
ก็เรียกว่าเป็นมุม คือเป็นมุมที่ดีที่สุดแค่ของวัดนี่เลยนะเป็นมุมที่ถ่ายสะท้อนกับกระเบื้องด้านล่างเพราะงั้นก็ถ่ายต่ำนิดนึงกดลงมาต่ำนิดนึงใช้มือถือใช้อะไรถ่ายก็ได้แต่ว่าถ่ายต่ำนิดนึง
ใช่
ภาพที่เห็นก็จะ ใน insert ก็จะเป็นประมาณนั้นนะเอ่อถ่ายสะท้อนกับกระเบื้องเพื่อให้เห็นตัวบริเวณวัดหรือใครจะถ่ายให้เป็นกรอบก็ได้นะ
อืม อ่ามันจะมีกรอบเป็นประตูวัดอยู่
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูประมาณนี้อันนี้คือตัวอย่างจากในกล้องวิดีโอเห็นไหม มันก็จะเป็นสะท้อนกระจกเอ้ยสะท้อนกระเบื้องด้านล่างแล้วก็มีกรอบจากเสาต่างๆทำให้ตัววัดข้างหลังเนี่ยสวยงาม
อืม
อ่าซึ่งเห็นในภาพวิดีโอก็จะประมาณนี้นะโอเค ก็ตรงนี้แหละอย่าได้พลาดเลยนะ
ใช่
ถ้าเกิดมีคนก็รอหน่อยเออถ้าเกิดถ่ายแบบไม่ติดคนก็จะสวยหน่อย
ตรงนี้เลย คือเดินมาถึงก็เห็นเลยมุมเนี้ย
อ่าฮะไปเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในวัดดีกว่าว่ามีตรงไหนให้ถ่ายอยู่บ้าง
อย่างจุดที่เราอยู่ตรงเนี้ยเป็นบริเวณลานกว้างของวัดละ
อืม
กว้างมาก สวยมาก ซึ่งวัดเนี้ยชื่อเต็มคือสถาบันพุทธศาสนาเถรวาทมหายาน วัดโฝกวงซัน
อืม
ยาวเวอร์
ชื่อชื่อคือยาวมากแต่ชื่อถ้าเรียกสั้นๆว่าอะไรนะ
ชื่อ วัดโฝกวงซัน
อ่าวัดฝวกงซันเนาะ
แต่ชื่อเต็มประมาณนั้น
อ่าฮะ
ถ้าเกิดเผื่อใครหาไม่เจอเอาชื่อเต็มไป search ดูก็ได้
อ่าฮะที่นี่เขาก็จะสร้างออกโทนคล้ายๆแบบวัดไต้หวันออกเขาเขามาจากไต้หวันนะ
เป็นไต้หวัน เขาบอกว่าวัดเนี้ยก็เป็นวัดที่เป็นสาขาจากไต้หวันด้วย
อ่าฮะ ก็ feeling ก็จะเหมือนแบบอยู่ เหมือนคล้ายๆพระราชวังกึ่งๆพระราช่
ใช
วังนะแต่ว่าคือสวย คือมามาเนี่ยเหมือนเหมือนมาเที่ยวเมืองนอกอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ก็เป็นแบบเหมือนผสมผสานระหว่างไต้หวันกับจีน แต่ว่าจะออกไต้หวันมากกว่า
อื ม
เพราะว่าสีโทนสีเนาะเป็นแบบโทนไต้หวันคือไม่ได้แดงสดอะไรอย่างงี้
อืม อ่าฮะซึ่งกำลังดีนะคุมโทนกำลังดี
สวยเนาะ
คือเรียกว่าเลือกถ่ายได้ทุกมุมอะเอางี้ดีกว่าสวยทุกมุมขอให้จัดชุดขึ้นมาให้มันมีโทนมีธีมให้มันสีมันตัดให้มันเข้ากัน
ใช่ คือเดินเข้ามานึกว่าเดินเข้าวังอ่ะ
เออใช่ไปเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในว่าข้างในวัดเนี่ยมีตรงมุมไหนที่น่าถ่ายรูปบ้างนะก็ประวัติวัดก็จะประมาณนี้
ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรงอุโบสถแล้ว ซึ่งด้านในอุโบสถอะเราอะถ่ายรูปมาแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดู แต่เราไม่ถ่ายวิดีโอเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่า ซึ่งด้านในอะจะมีพระพุทธเจ้าสามองค์ เป็นพระประธานในอุโบสถ
อืม อ่า
ซึ่งสามองค์อะมีชื่อว่าพระอมิตาภพุทธเจ้า
อืม
พระสากยมุนีพุทธเจ้า
อ่าฮะ
แล้วองค์สุดท้ายจะเป็นพระ เดี๋ยวนะ พระไสยพัชยะคุรุพุทธเจ้าเป็นสามองค์
อืมก็คือ ชื่อยากเหมือนกันนะ
สวยมากด้านใน
แล้วก็ คือข้างในเนี่ยค่อนข้างจะสวยเรียกว่าสวยเรียกว่าสวยมากๆเลยเออ
สวยมากสวยทุกจุดเลยเพดานอะไรก็สวยหมดเลย
อ่าฮะ เหมาะกับการมาถ่ายรูปมากแล้วก็พอเรากราบไหว้ท่านเสร็จก็ถ่ายรูปไปที่ระลึกหน่อย
ค่ะ
ซึ่งบอกเลยอย่าพลาดนะยังไง
จริง
มาที่เนี่ยเข้ามาข้างในเลยก็
เดินไม่ไกลเหมือนเหมือนจะกว้างนะ แต่เดินนิดเดียว
อ่าถอดรองเท้าเข้าไปอ้ออีกอย่างหนึ่งที่เราจะบอกคือถ้า
การแต่งกายที่นี่
อ่าถ้าเกิดมาที่นี่เนี่ยต้องแต่งกายไงบ้าง
ต้องแต่งตัวสุภาพเรียบร้อย
อ่า
ห้ามสั้น ห้ามแขนกุด
เอาง่ายๆว่าห้ามสั้นห้ามแขนกุดทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
และผู้ชายใช่ ผู้ชายด้วย
ส่วนรองเท้าไม่เป็นไรอ่า
รองเท้าอะไรก็ได้
รองเท้าอะไรก็ได้นะแล้วก็หมวกเหมือกอะไรก็ใส่ได้แต่ถ้าเกิดเข้าข้างในก็
ก็ถอดหน่อย
ถอดหมวกหน่อยเออประมาณนั้นซึ่งถือว่าการแต่งกายก็ถือว่าเป็นระเบียบแต่ไม่เคร่งครัดมากนะฮะยังไงก็อย่าลืมแล้วกันแต่งกายสุภาพนะ
แต่งตัวเรียบร้อยค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านข้างๆอ่ะว่ามีอะไรบ้าง
จุดต่อไปดีกว่า เป็นยังไงบ้าง อ่าต่อมาเราก็เดินที่ด้านข้างของอุโบสถ อันนี้เป็นโซนด้านซ้ายเลี้ยวซ้าย
อ่าฮะ
ก็จะมาเจออาคารตรงนี้ตึกตรงนี้
อืม
สวยมาก
จะเรียกว่าเจดีย์ก็ไม่เชิงเนาะเราเรียกว่าอาคารแล้วกันเราไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไร
อารมณ์แบบอาคารแปดเหลี่ยมอ่ะ
อ่าฮะใช่แล้วก็คือมุมนี้ถ่ายรูปสวยเหมือนกัน
เออสวยเหมือนกัน แล้วก็จะเจอนี้ นี่เป็น
กลอง
กลอง
เขาห้ามตีนะ
ห้ามตีตัวใหญ่มาก
อ่าฮะด้านข้างเนี่ยให้ดูเนี่ย
จะเป็นกระเบื้องอ่ะทำกระเบื้องสวยมากด้านข้างอ่ะ
อ่า คือกระเบื้องเนี่ย ให้สีดีด้วย แล้วก็ออกแบบดีด้วยนะ
สีดีมากใช่
เออ คือที่วัดนี่งานดีจริง
ใช่เราอ่านไม่ออกอ่ะเราไม่รู้ว่าคืออะไร
ๆอ่า
แต่ว่าแบบสวยอะเอาเป็นว่าสวย
เออ แล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ เหมือนพระถังซัมจั๋งปะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมเออเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู เนี่ย เหมือนที่ประดิษฐานพระถังซัมจั๋งเนาะรูปหล่อก็มากราบไหว้ได้ ด้านซ้ายก็จะประมาณนี้
ใช่
เดี๋ยวเราพาไปดูด้านขวา
ไปดูด้านขวาเป็นยังไงกันบ้าง
อ่าที่มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ไป
ต่อมาเราก็เดินไปทางโซนด้านขวากันบ้าง ซึ่งโซนด้านขวาก็ทุกอย่างก็จะเหมือนกันหมด แต่ยกเว้นตรงนี้จะเจอพระแม่กวนอิม
อืม
องค์สีทององค์ใหญ่มาก
เออโห
สวยมาก
สวยนะ
สวยมาก สามารถเดินลงไปถ่ายรูปด้านล่างได้
อ่าฮะ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งไฮไลท์ของที่วัดเนาะก็คือองค์พระแม่กวนอิม
องค์พระแม่กวนอิม
ซึ่งด้านขวาก็ประดับเหมือนกับด้านซ้าย
กระเบื้องเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมด
เออ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระฆัง
ฝั่งนี้เป็นระฆัง
ฝั่งนู้นเป็นกลอง
ฝั่งนี้เป็นระฆังห้ามตีเหมือนกัน
อ่าห้ามตีก็คือมาถ่ายรูปได้สวยๆแต่ห้ามตี ก็ฝั่งด้านขวาก็จะประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปดีกว่า
ต่อมาก็น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วก็คือจุดตรงลานกว้างตรงจุดแรกนั่นแหละแต่ว่า
อืม อ่าฮะ
เราย้ายมาถ่ายด้านข้างซึ่งตอนแรกเราถ่ายตรงกลาง
ใช่ อ่าฮะ
เราเลยย้ายมาถ่ายด้านข้าง
คือด้านข้างก็จะมีอาคาร แบบทรง หน้าตรงๆนะสามารถ
เพราะที่นี่ตึกก็คือเขาจะล้อมเป็นสี่เหลี่ยมเลยแล้วตรงกลางก็เป็นลานกว้าง
อ่าฮะ โอเค คือสามารถถ่ายด้านข้างได้ แล้วก็หรือจะถ่ายด้านเฉียงตรงนี้ด้านหน้าอุโบสถเนี่ยก็สวยเหมือนกัน
นี่ นี่
โดยใช้เลนส์วายถ้ามีกล้องใช้เลนส์วายก็จะดีมาก ภาพก็สวยงาม ส่วนทริปนี้เนี่ยเราใช้เจ้ากล้อง Lumix จี
ลูมิกจีร้อย
หนึ่งร้อย อ่า กับเลนส์ Panarica แปดสิบแปด แล้วก็เลนส์ Panarica สี่สิบสองจุดห้า เอฟ หนึ่งจุดสอง ในการถ่ายตลอดทั้งทริปนี้ ก็ทริปถ่ายรูปที่วัด
โฟกวงซัน
อ่า ก็จะประมาณนี้
หากใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องก็ด้วยนะคะ และฝากกดติดตามเพจเที่ยวแล้วเที่ยวอีกไว้ด้วย ส่วนทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไปถ่ายรูปที่ไหนกันอีก ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย